สวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดอยู่ที่บ้านตอนค่ำก่อนนอนเมื่อกี้นั่งกินข้าวอยู่เห็นได้ยินเสียงคล้ายๆเสียงอึ่งอ่างหรือเสียงคางคกนี่แหละ มันออกมาแสดงว่ามันความชื้นในอากาศเริ่มมาเหมือนกับว่าเป็นสัญญาณว่าฝนจะตกที่กำลังจะเดินหาเสียงอยู่เขาอยู่แถวนี้แหละเขาอยู่แถวนี้แหละเขาอยู่ประจำบ้านนี่แหละ ทั้งอึ่งอ่างทั้งคางคกเนี่ย บ้านปอเพชรอยู่ปากเกร็ด มีพื้นที่บ้านแบบนี้มันก็ ปลูกโน่นปลูกนี่ไว้ก็มีเสียงจิ้งหรีด แปลกหูแปลก ใจแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งอันนี้ต้นกำก้อของทางเหนือเขามันร้องอยู่แถวนี้แหละ ถ้าเห็นเขาจะออกมา ค่ำๆ อันนี้ต้น ใบเตยต้นใบเตยโอ้ยป้าต้นพริก ไม่ได้มาดูพริกหลายวันแล้วพี่น้องเอ๋ย ป้าแต่พริกบ่อเพชรดูดิ พริกข่อยไหม พริก ช่องบ้านพ่อลูกบ่าวเพชรกับลูกชายกับน้องภู <laughs> เบิ่งเนี่ยป้า ไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้อยู่กลางวันเด็ดพริกมากิน3 วันโอ้ยมันดกมากเลย ดู พี่น้องเอ๋ย เดินฟังเสียงจิ้งหรีดฟังเสียงจิ้งหรีดไป แต่จะเดินหาไอ้อึ่งอ่างหรือว่าคางคกแต่เสียงได้ยินไม่ถนัดหูเท่าไหร่เมื่อกี้ เห็นอุ้ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่แถวนี้ใช่ไหม ใช่ปะ ไปไหนแล้ว หลบไปไหนแล้ว อ๋อไม่เห็น <laughs> ไม่มีอะไรทำหาเดินหา คางคก <laughs> เดินหาคางคก มันบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ว่าความชื้นในอากาศเริ่มมาฝนมีโอกาสจะตกนะทุกคน ฝนมีโอกาสจะตก เขาเรียกแคคตัสเนาะเขาเรียกแคคตัส แต่บองเพชรมันจะเป็นต้นยาวๆอันนี้เป็นแคคตัส มันน่ามีไฟออกเดินไปดูเนาะเสียงจิ้งหรีดเนี่ยเสียงบรรยากาศ เสียงเขาเรียกว่าเสียงธรรมชาติ มีธรรมชาติให้ชมให้รับชมด้วยนะบ้านแถวนี้ ถ้าเป็นกลางวันก็จะเห็นต้นชะอม หรือต้นพริกที่ปลูกไว้ข้างนอก ต้นมะพริกต้นนี้ก็สวยๆ อันนี้พริกต้นนั้นเห็นไหม พริกต้นนั้นปลูกไว้ข้างนอกลองมาไว้ข้างนอกดู นี่แหละพริกตัวเนี้ย มันก็คงจะกำลังจะโตวันโตคืนขอบคุณนะครับผมทุกกำลังใจขอบคุณที่ ทุกการรับชม เจอกันคลิปต่อไปครับผม